อันนี้ก็กล้องหน้าโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับ รายการที่จะทำวันนี้
นี่อ่านรอ
อ่านแล้ว
โอเคเอารอโอเค
โอเค คือ channel โตมากับอะไรเนี่ย
อืม
ง่ายๆนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องยุคว่าตั้งแต่ปีประมาณแบบ 80 กว่าๆมาจนถึงยุค 2000 นิดๆเนี่ย เรามีอะไรที่เราผ่านมา
เป็นประสบการณ์เนาะ
ใช่ อย่างจานหมึกมีอะไรมั่ง
โอ้ยเยอะเลยการ์ดพลังเหรอ โอเดงย่า
ยูกิโอเดงย่า
โดเรมอน
โอ้โหโอเดงย่านี่ของจานนี่เซเลอร์มูนครบเล่มไหม
เซเลอร์มูนไม่ครบแต่ดราก้อนบอลอ่ะสะสมจนแลกนาฬิกามาได้
เขาตอนนี้มานั่งคิดดูครับ อย่างดราก้อนบอลที่แถมมากับโดเรมอนเนี่ย คือ ผมเนี่ยตามทุกอันสะสมครบหนึ่งเล่มแรกหนึ่งเล่มทุกครั้ง
เออ
มานั่งคิดดู โอ้โห เสียดายว่ะ
ตั้งแต่โงกุนยังเด็กอ่ะ
รู้งี้ไม่แลกอ่ะแล้วเก็บไอ้เล่มที่มันติดครบไปโอ้โห
ไม่แลกดีกว่า
ตอนนี้มูลค่าสูงมาก
เออ
เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปคุยกับตัวจริงเสียงจริง
ใช่
แฟนพันธ์แท้เรื่องนี้เลย
อืมไม่น่าสนใจน่าสนใจ
นะครับว่าแบบ มันจะมีอะไรบ้าง หรือว่า เนี่ย ยุคที่ผ่านมาเนี่ยอ่ะ อย่างต้น 80 มากๆ ปลาย 70 เนี่ย
อืม
ยุคเริ่มต้นของ Star Wars ในประเทศไทยมีอะไร
โอ้โห
เป็นยังไง เนี่ย เรามีคนที่สัมผัสจุดนั้นมาพอดี
เออ
แล้วเราก็จะพาเขาแบบมาคุยกับเรา
เฮ้ยเจ๋งนะ
แล้วก็เฮ้ย มีอะไรบ้างเงี้ย
อืม
เนี่ยครับ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราโตมากับอะไร
เออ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 
เรื่องที่เราผ่านมา เฮ้ย เราเก็บ handbill ไหมจำได้ไหม ช่วงที่แบบเราอยู่ม.ต้นหรือว่าม.ปลายอะเราอ่านหนังสือ Cash ของที่พี่บอยโกสิยพงษ์เขาทำไว้
โอ้ยผมมีเล่มหนึ่งอยู่ที่บ้านด้วย
ผมมีการ์ดโดโจเต็มหมดอะตั้งแต่แบบ ไฮอัมคิงดอมเพิ่งเปิดตัว
อืม
โปรเจกต์เฮดอะสมัยนั้นน่ะ มียังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาเลย คนที่ทำงานนี้จริงๆอะที่เคยสัมผัสงานที่อยู่ในบรรยากาศของโดโจซิตี้มาก่อนนะตอนเขียนCash มังกา Cash เนี่ย การเขียนการ์ตูนข้างในเนี่ย feeling เป็นยังไง
อืม
ตอนนี้เขาก็ยังมีตัวตนอยู่นะครับ ยังไม่ตายกัน
ยังไม่ตาย
<laughs> เนี่ยแหละ เรามาลองแบบ ดูว่าเฮ้ยที่ผ่านมาบางคนอาจจะลืมๆกันไปแล้วเนาะ
<laughs> เออ
ตุ๊กตุนทอยเส้นเฮ้ยตอนเด็กๆมันดีดลูกแก้วแล้วทอยเส้น
เออกติกามันเป็นยังไงนะกติกาการดีดลูกแก้วแต่ละที่เนี่ยว่ามันไม่เหมือนกันด้วยนะ
ตั้งแต่แบบ ใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละมัน ผมว่ามันละมุนนะเรื่องพวกนี้มันเหมือนกับ
เออ
เราผ่านมาแบบนัวๆความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน ลืมไปแล้วว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
ยุคไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะแต่คุณสนุกกับทุกอย่างรอบตัวได้อะ
ใช่แล้วก็ ผมว่าประเทศไทยอ่ะคนไทยที่ทำการตลาดเก่งนะครับก็คือโอ้โหผู้ผลิตในยุคนั้นเนี่ยสามารถเอาหาวิธีมาหลอกล่อพวกเราให้เสียเงินได้อะแล้วก็ขนาดโลกยังไม่กว้างเท่าตอนนี้ทำไมมัน
อืม
เฮ้ยมันสนุกจังเลยทำไมยุคนั้นมันมีสีสันจังเลยเราจะมาคุยกันว่าแต่ละรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเชิญผู้รู้ตัวจริงมาใน
เออ
ทุกครั้งเลย
มันน่าสนุกนะเพราะว่าประสบการณ์หลายๆอย่างที่เราผ่านมาในวัยเด็กเนี่ยมัน
นะครับ
คิดดูดิมันไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีแอปอะไรเลยเว้ยแต่เราสามารถ มีอะไรให้เล่นอยู่ตลอดอะแล้วแต่ละอย่างที่ผ่านมาแต่ละช่วงอะมันก็จะมียุคของมันในแต่ละช่วงเวลานะ
ใช่ครับ
เออ เจ๋งดี
นึกดูตั๋วรถเมล์มาเล่นทายชื่อแฟนมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เออเออเออ
ทำไมมันมีอ่ะเฮ้ยทำไมเขียนจดหมายเล่นเกมเศรษฐีอ่ะ
เออกระดาษพับอะ
บัตรจีบอ่ะบัตรจีบอ่ะเคยเห็นไหมบัตรจีบอ่ะ
เออบัตรจีบผมมีบัตรขอคืนดีด้วย
ใช่แบบเฮ้ยรวมตัวกับเพื่อนอ่ะเล่นคุณนี่โออัดบอลน่ะโทรทัศน์จอแค่เนี้ย
เออสนุก
เล็กๆจอ 14นิ้วทานนิ้วโอ้โหจะ
แต่เล่นกันเฮกันทั้งกลุ่มได้
ทำไมมันถึงแบบมันถึงมีความสุขขนาดเนี้ยเราจะพาไปคุยกันบรรยากาศร้านเกมสมัยก่อนเป็นยังไง
อืม อืมอืม
แฟมิลี่ชั่วโมงละ5บาทแฟมิคอมซูเปอร์แฟมิคอมเนี่ย 15บาท
ผม ผมทันชั่วโมงละ30 บาทที่มาบุญครองด้วยวะ
อันนี้มาบุญคอแล้วของผมที่สมัยอดีตโดดเรียนไปตอนนั้นโดดเรียนไปเล่นเกมแล้วสมัยนั้น
เพราะต
PlayStation 1แพงมาก40บาท
อนนั้นยังเป็นแฟมิคอมอยู่เลย
ใช่ใช่
เออ
นี่แหละมันทำไมทำไมมันถึงสนุกทำไมมันมีแต่คนแบบคนไปร้านเกมแล้วเฮ้ย มันเป็นทีมยืนดูอะ
อืมอืม
ทุกวันนี้มันคืออะไรมันก็ทีมวิวพวกคน stream เกมไงสายดูอย่างเดียวไม่เล่นมันมีทำไมมันถึงมีทำไมเรานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ด้านหลังมามุงกันน่ะหรือเล่น
เออ แล้วมันสนุก
Street Puzzle เกมละ5บาทอะ
เออ
หยอดปึ้งแล้วก็ให้อีกฝั่งนึงหยอดแล้วดวลกันน่ะใช่ป่ะคนนึงเป็นเคนคนนึงเป็นโมนิก้าอย่างเงี้ย
มันสนุกยังไงนะ
มันต้องแบบเฮ้ยทำไมถึงสนุกเนี่ยเราจะมาคุย
เออ
นี่คือรายการที่ ผมกับอาจารย์หมึกเนี่ยกำลังจะพัฒนาขึ้นมาให้ทุกคนได้เข้าถึงมันคือประวัติศาสตร์แล้วครับ
อืม เพราะเชื่อว่ามีคนไม่น้อยนะที่อายุพอๆพวกเราเนี่ยแล้วทุกอย่างที่ผ่านมามันคือความทรงจำอ่ะมันสนุกนะมันอยากเล่าต่อแต่นึกออกป่ะเวลาเล่าต่อให้คนเจนใหม่ๆอะเขาก็จะแบบเฮ้ยเรื่องอะไรวะทำไมแบบไม่เห็นมันไม่เห็นอินเลยแต่พอเราเล่าฟังกันเองเนี่ยเฮ้ยมันสนุกมันมาก
เดี๋ยวเราจะพาตัวจริงเสียงจริงกับ
อืม
คนที่แน่นอนกับเรื่องพวกนี้มา เดี๋ยวคอยดู
อืม โอเค
นะครับโตมากับอะไร
มา ติดตามกันครับ
ชื่อรายการของเราโอเคครับ